สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดตุ๊กกี้ ชิงร้อยออกมาเคลื่อนไหวแล้วดราม่าร้อนระอุไปทั่วโซเชียลเลยทีเดียวครับแถมชาวเน็ตยังติดแฮชแท็กแบนตุ๊กกี้พุ่งติดเทรนด์ทวิตเตอร์เพราะก่อนหน้านี้ตลกพิธีกรชื่อดังตุ๊กกี้ สุดารัตน์บุตรพรหมหรือตุ๊กกี้ ชิงร้อยชิงล้านก็ได้มีการคอมเมนต์โต้ชาวเน็ตว่าจะฟ้องและในขณะเดียวกันนั้นก็ถูกโยงในประเด็นร้อนแรงถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดหนักของเชื้อไวรัสโควิด -19 และยังมีอีกหลายประเด็นมากมายทำชาวเน็ตแห่วิจารณ์กันสนั่นเลยทีเดียวต่อมาตุ๊กกี้ก็ได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวด้วยภาพในอดีตสมัยเด็กในชุดนักเรียนพร้อมระบุข้อความว่าเป็นคนขี้เกียจขี้ร้ายแต่น้อยแต่บอกเคยบอกพอใจมีเงินมากมายบอกเคยคิดจะเปลี่ยนแปลงพอใจในจุดนี้ขี้ร้ายก็บอกเป็นหยังไพ่ซีดากระดาเลยเพราะตอนนี้บอกรู้จะสวยไปทำไมบอกรู้จะตอบโต้เถียงไปทำไมเขาก็ว่าถูกแล้วหนูก็บอกงามอีหลีละแต่บอกเป็นหยังดอกแค่มีชีวิตดีๆไปแต่ละมื้อมีข้าวกินมีงานทำมีเงินดูแลครอบครัวบ่สร้างปัญหาให้ภายกระต่ายตาหลับแล้วค่ะหนูบอกเครียดเด้อหนูเข้าใจธรรมชาติถ้าการด่าหนูแล้วมีความสุขสบายใจหนูก็ยอมให้ด่าหนูบอกฟ้องหนูเครียดบอกคิดหลายค่ะหนูเข้าใจโลกโซเชียลสิ่งที่หนูอยู่ได้คือมีงานทำมีเงินส่งค่ายาพ่อมีเงินดูแลแม่มีคนฮักหนูถึงจะบ่หลายก็มีค่าต่อใจหนูนี่ล่ะค่ะแฮชแท็กวันพระวันใจสงบท่ามกลางแฟนคลับและชาวเน็ตแห่เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันต่างๆนานามากมายเลยทีเดียวครับยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ตุ๊กกี้ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ